ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าคลองครับ วันนี้ผมเอาพระ พุทธศิลป์พิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับ คือ เป็นพระสร้าง บรรจุกุที่บางบางพรมนะครับ วัดบางพรมนะครับ ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสมเด็จโตนะครับ เอาลงให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ดูให้ดูความเก่าอย่างเดียวครับ ตอนนี้เราจะมาดูความเก่านะครับ นี่คือ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของพระบางพรมนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ คือพระอยู่ในกุจะเป็นลักษณะนี้ครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปหนังสือที่อ้างอิงได้ครับ เอามาตรวจตรวจดูไปดูด้วยกันครับ ดูด้วยกัน ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีเหี่ยว มีหด มีลาน มีเล้า แตกลายสังคโลกนะครับ เป็นหลักธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีพวกคราบเหลืองๆพวกนี้ครับ คือคราบกุนะครับ คือเราไม่ต้องมาดูเล่นพระกุไม่ต้องมาดูพุทธศิลป์นะครับ ดูแค่รู้ว่าพุทธศิลป์ที่อะไร พอแล้วดูความเก่าอย่างเดียวครับ ความเก่าจะมีการงอกของคราบน้ำปูนมาทับถมความเก่าอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วทับถมผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วมีการเหี่ยวหดแห้ง มีการย่อยสลายเสื่อมสภาพ แล้วมีคราบเก่านะครับ แล้วก็มีการลานร้าว มีการซึม เพราะว่าพระของผมเขามีความร้อน มีความชื้นอยู่ในกรุนะครับ คือพระของผมจะดูง่ายที่สุดนะครับ นะครับ ดูครับ ท่านดูครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ แม้แต่พระพุทธศิลป์ออกอัตลักษณ์ออกมาสวยงาม แต่พออยู่ในกุแล้วก็จะมีการเซตเหี่ยวหดแห้งเปลี่ยนแปลงกายภาพจะเปลี่ยนแปลงคือผิดอัตลักษณ์ออกไปนะครับ คือแม้แต่ลายเส้นแบบนี้อย่างฐานนี้ก็จะมีการแตก มีการงอ มีการเหี่ยว มีการหด คือบิดเบี้ยวนะครับ คืออัตลักษณ์ก็ผิดเพี้ยนไปนะครับ เป็นหลักธรรมชาติของพระกรุนะครับ แล้วจะมีการย่อยสลายเสื่อมสภาพนะครับ มีคราบความร้อนความความเก่า มีการงอก มีการทุกอย่างนะครับ นี่คือนี่คือ คือกายภาพของพระกรุนะครับ เป็นหลักธรรมชาติดูไว้ครับ พระกรุนี่คือพระที่สร้างที่ บรรจุกุที่ วัดบางขุนพรหมนะครับนะครับนี่คือคราบเก่าโบราณนะครับ ดูด้านหลังครับ นี่คือเหี่ยวหดแห้งนะครับ นี่ครับ นี่คือคราบเก่าเขาสึกก่อนนะครับ คือฝีมนุษย์ทำไม่ได้ครับสึกก่อนดูครับ เหี่ยวแห้งเซ็ตตัวหมดนะครับ นี่คือการเวลาของพระเก่านะครับคราบนี้เกิดจากคราบกรุก่อน คราบน้ำคราบไหลแล้วก็ เพราะมีความชื้นแล้วเกิดสึกกร่อนนะครับ เรียกสึกกร่อนเป็นหลักกายภาพ แล้วคราบพวกนี้คือคุณจะล้างจะไปแช่น้ำยังไม่ออกครับ เพราะว่าเขาผสมผสานตั้งแต่สมัยยุค ร้อยกว่าปีนะครับ คือพระกรุนะครับคราบเหลืองๆพวกนี้ครับ พวกนี้ครับ เพราะว่าเขาจะคว่ำอยู่อย่างนี้ครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ และด้านหน้านี้มีการล้าง ล้างไงก็ไม่ออกครับนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ ท่านดูไว้นะครับ ความสวยของเขาครับดูครับ นี่ครับก็จะเป็นไม่ใช่สีไหมครับนี่ครับก็จะเหลืองส้มๆนะครับนี่ครับนี่คือก็จะหนึกนุ่มนะครับนี่ครับนี่คือคราบเก่าโบราณครับนี่คือคราบกุแท้ๆไม่ใช่คราบสีเลอะเทอะนะครับนะครับคราบกุแท้ๆจะเป็นลักษณะนี้หนึกนุ่มนะครับจะไม่ใช่พวกสีพอเราสักขยายมาปุ๊บเนี่ยเห็นเลอะๆนะครับเขาไม่ใช่สีสีก็จะมันๆวาวๆแฉะๆฉ่ำๆนะครับแต่คนละอย่างนะครับอันนี้ไหมครับนี่คือคราบที่กรุและเหือดออกมาคราบน้ำปูนคราบความร้อนและเหือดทักถมกันขึ้นมาคือเปลี่ยนแปลง วันนะจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเยอะแยะนะครับนี่คือนี่คือกายภาพของด้านหลังของพระบางพรมที่เราลงให้ดูนะครับดูไว้นะครับ เนี่ยคือจะไม่เหมือนพระที่ทำลอกเลียนแบบทำไม่ได้นะครับ ไม่มีใครทำได้นะครับส่วนมากจะเป็นสีนะครับเห็นไหมครับ จะนึกดุ้มเกิดจากธรรมชาตินะครับดูขาวๆพวกนี้เกิดเม็ดขาวๆพวกนี้ครับคือพวกนี้คือคราบน้ำปูนทั้งนั้นเลยครับ คราบน้ำปูนจับตัวเป็นก้อนแข็งนะครับแข็งนะครับ เพราะวันแรกเขาก็เหี่ยวหดเซตตัวขึ้นมาแล้วก็ไปอยู่ในกูอีกนะครับมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีสูงมีต่ำเหี่ยวหด นะครับนี่คือ เกิดแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกนะครับนี่คือหลักกายภาพ ของพระเก่านะครับนี่คือ กายภาพของพระเก่าทั้งหมดนะครับมีหลุมมีบ่อนะครับ เพราะว่ามีหลุมมีบ่อก็ต้องมีการงอกของน้ำปูนออกมาตกผลึกนะครับ ทั้งหมดนะครับนี่คือกายภาพแล้วต้องแห้งนะครับพระ พระบางผมถ้าไม่แห้งวางทิ้งเลยครับคือเป็นพระใหม่ทับสีครับเจอเยอะครับเพราะช่วงนี้ออกคนเอาให้ผมตรวจเยอะมากครับทำไมถึงได้ตรวจพระบางผม เกเยอะเพราะว่าผมตรวจแค่องค์ยี่สิบสี่บาทค่าตรวจนะครับใช้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอ็กซ์ สองตัวสโคปจอสองจอนะครับต้องย้ายจาก หนึ่งพัน เอ็กซ์ มาเป็นสองเป็น หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ อีกทีนะครับนี้ครับที่ตรวจอยู่ตัวนี้ครับ แล้วก็เปิดแอร์ฉ่ำๆนั่งสบายๆนะครับนะครับแล้วก็ตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์อ้างอิงจากธรรมชาตินะครับแล้วคนหมู่มากนะครับเราสามารถเผยแพร่ให้คน คนได้รับรู้เยอะแยะเรียนรู้ศึกษาไปด้วยนะครับ นะครับองค์นี้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับ ถึงบอกว่าเพราะของพวกนี้ทำไม่ได้ครับดูเนื้อครับ ธรรมชาติมากครับ นะครับการเปลี่ยนแปลงแห้งเนื้อจะแห้งนะครับถ้าเป็นออกมาสีเป็นสีสีอ่ะมันมันอ่ะพวกมันมันอ่ะเก๋หมดครับเป็นพระที่ คือทำขึ้นมานะครับพระแท้ไม่มีไม่มีคราบมันมีแต่แห้งๆนะครับแห้งอย่างนี้เลยครับ แห้งแล้วก็สีออกส้มๆนะครับเนี่ยปูออกส้มๆนะครับแล้วข้างบนก็จะมีอีกมีอีกชั้นหนึ่งนะครับมีชั้นบนอีกนะครับนะครับนะครับไม่ใช่มีสีเดียวต้องมีชั้นบนชั้นล่างนะครับนะครับแล้วมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนะครับ นี่คือกายภาพหลักธรรมชาตินะครับ แล้วก็คราบเก่าคล้ายคราบขาวนวลเทาตกผลึกนะครับหน้าแน่นนะครับขาวๆเลยครับ มีความหนาแน่นนะครับดูความหนาแน่นของเขาครับ นี่คือความหนาแน่นนี่ยังไม่สุกครบเต็มนะครับ ให้ดูความหนาแน่นก่อนนะครับจะได้เป็นกันครับ ทีนี้มาดูด้านหน้านะครับนี่คือพระสมเด็จบางพรมของแท้นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับไปตรวจที่ไหนก็ออกค่าไปหมดนะครับค่าซิลิคอนแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกนะครับ มีความหนาแน่นนะครับได้มาตรฐานครับดูครับ นี่คือการลานล้าวแตกลายสังกะโลกนะครับด้านหน้าเขาก็ซึมไปด้วยหมึก หมึกดำๆมาพวกหมึกดำๆคืออะไรเกิดจากคราบเก่านะครับคล้ายๆสีหมึกแต่ไม่ใช่หมึกนะครับ เป็นคราบเก่านะครับ ดูครับสวยงามมากครับ ประเมินหาราคาไม่ได้ครับเพราะว่าของเก่าแบบแตกแบบแบบโบราณแบบนี้ครับหาชมยากแล้วก็ออกมาดูง่ายครับดูครับ นี่ครับน้ำปูนครับดูครับดูง่ายมาก เนื้อหนึกครับหนึกนะครับเนื้อเนื้อแกร่งหนึกเพราะว่าพระบางผมต้องแกะปูนนะครับแกะปูนนะครับ ดูความสวยด้านหน้าครับดูครับ เหี่ยวหดดูครับเหี่ยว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 เป็นเส้นเล็กๆเลยครับ นี่คือบางผมอยู่ในกลุ่มเขาต้องเหี่ยวแบบนี้ครับเหมือนพระผงสุพรรณนะครับจะเหี่ยวเหี่ยวพระรอดนี่ครับจะเหี่ยวเหี่ยวครับต้องเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้ครับเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มความร้อนนะครับถ้าพระยังเต่งตึงนะจบเลยครับเต่งเต่งจบตึงเลยครับนะครับยังไงก็ต้องมีเหี่ยวครับถึงจะสะอาดก็ต้องเหี่ยวครับต้องมีจุดเหี่ยวให้เราเห็นครับ นะครับแล้วก็บางองค์ที่มาตรวจก็สวยเลยครับแต่ข้างบนนี่สีเลอะเทอะไปหมดครับนะครับเพราะเขาทำสีมาครับบางคนยังไม่เข้าใจอีกนะครับเราก็เอาของแท้ๆให้ดูนะครับมันจะแตกต่างกันครับ พระอยู่ในกุเดียวกันก็ต้องคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับนะครับขนาดพระสมเด็จคลังไม่ได้ลงกุยังเหี่ยวหดแห้งเลยครับนะครับนึกภาพไปกันครับ พระสมเด็จคลังไม่ได้ลงกุนะครับยังเหี่ยวหดแห้งนะครับยังมีบิดเบี้ยวบิดไม่เหมือนกันครับเพราะบิดตั้งแต่วันแรกครับตอนที่ไปผึ่งลมในที่เราพอเราเคยสร้างพระมาใช้ผึ่งลมนะครับ ผึ่งเสร็จเขาก็มีการคายน้ำออกก็จะเหี่ยวหดแห้งนะครับบิดเบี้ยวบางองค์ก็บิดบางองค์ไม่บิดนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต่อมา คือคายน้ำมาจับตัวเป็นก้อนก้อนใสๆต่อมาการเวลาอายุมากกว่าร้อยห้าสิบปีก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีมีหลายสีนะครับ สีเกิดจากอะไรครับเกิดจากกรดของดินของส่วนผสมของพระที่มีว่านมีเกสรมีดอกดาวเรืองมี น้ำมันตะอิ้วน้ำผึ้งน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำอะไรก็ออกมาตามนั้นนะครับแล้วก็เขาจะผสมผสานคลายออกมาจากตัวเป็นก้อนนะครับถึงบอกว่ามีหลายสีนะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ